สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีการลงคลิป Shorts ในตัว YouTube กันค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะ จะต้องลงคลิปกันยังไงนะคะ เพราะว่า Shorts เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่นะคะทุกคนแล้วก็เพิ่งมากันด้วยค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะไปบอกกันนะคะว่าวิธีลง Shorts เนี่ยจะต้องลงกันยังไงค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าใครนะคะอยากรู้วิธีการลงคลิป Shorts กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันได้เลยค่ะทุกคนไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนอันดับแรกนะคะ ทุกคนก็คือให้เราเนี่ยเข้าตัว YouTube นะคะ หรือว่าช่อง YouTube ของเราได้เลยนะสำหรับใครนะคะที่ไม่รู้นะคะว่าเฮ้ยฉันจะเปิดช่อง YouTube ยังไงนะคะ ทุกคนพลอยมีการทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ทุกคนไปดูที่ลิงก์นี้ได้เลยนะคะโอเคค่ะ ทุกคนมาต่อกันนะคะ ให้เรานะคะกดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนก็ไปที่คำว่าช่องของคุณได้เลยค่ะทุกคนทีนี้นะคะ พอเราเข้ามาที่หน้าช่องของเราแล้วนะคะ ทุกคนนะมันจะมีตัวบวกตรงกลางค่ะทุกคนให้เราเนี่ยกดตัวบวกตรงกลางไปได้เลยนะคะเพื่อนๆพอเรากดบวกตรงกลางไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนะมันจะมีคำว่าสร้าง Shorts อยู่ค่ะทุกคนให้เรากดคำว่าสร้าง Shorts ได้เลยอ่ะทุกคนกดคำว่าสร้าง Shorts มาแล้วนะคะ ทุกคนนะให้เรานะคะไปที่คำว่าเพิ่มได้เลยค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยเลื่อนหาคลิปวิดีโอที่เราต้องการลงค่ะทุกคนอย่างอันนี้นะคะพลอยต้องการลงเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนเป็นตัวน้ำปั่นนะคะของที่พลอยไปซื้อมาอะไรแบบนี้เนาะอ่ะก็ให้เราเลือกคลิปวิดีโอมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนกดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยวิดีโอมันยังสั้นไปนะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกคนด้านบนเนี่ยสามารถลงได้ถึง 15 วิเลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าอยากต่อคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆให้เรากดที่เดิมได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะหาอีกคลิปหนึ่งมาต่อได้เลยแบบนี้เนาะคลิปวิดีโอนะคะก็จะเป็นต่อกันไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้ทุกคนให้เรากดเสร็จสิ้นเหมือนกันนะทีนี้ค่ะทุกคนวิดีโอนะคะก็จะเป็นวิดีโอต่อกันแล้วนะ แต่สำหรับใครนะคะที่เฮ้ยวิดีโอของฉันยาวอยู่แล้วก็คือ ลงวิดีโอเดียวไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องเพิ่มแล้วเนาะอ่ะทีนี้ค่ะทุกคนพอเราลงเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดติ๊กถูกเลยค่ะทุกคน ติ๊กถูกอันนี้นะคะคือการเช็คค่ะทุกคนเราก็สามารถดู recheck อีกรอบหนึ่งได้นะคะว่าเออเนี่ยเฮ้ยคลิปของเราโอเคหรือยังอะไรอย่างงี้นะคะ ทีนี้ค่ะทุกคนมันสามารถทำได้มากกว่านั้นนะคะ ก็คือในตัวแอปพลิเคชัน Shorts ของ YouTube เนี่ยสามารถเพิ่มเสียงเพลงได้ด้วยค่ะทุกคนกดไปที่คำว่าเสียงได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยดูเพลงที่เราอยากเอาลงใน Shorts ได้เลยนะอะอย่างอันนี้นะคะพลอยอาจจะเอาเพลงหน้าร้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนให้เข้ากับตัวคลิปวิดีโอเนาะอ่ะก็ให้พลอยกดไปได้เลยแบบนี้เนาะทีนี้นะคะก็จะมีเสียงเพลงนะคะในตัว Shorts ของเราแล้วเนาะนอกจากนี้นะคะในตัวแอปพลิเคชันของเขานะคะ ยังสามารถปรับระดับเสียงได้ค่ะเพื่อนๆอันนี้เราต้องการเอาเสียงต้นฉบับออกนะคะ ก็กดลดลงไปให้สุดได้นะคะ แล้วก็คงเหลือไว้จะเสียงเพลงแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครรู้สึกว่าเสียงเพลงดังไปปรับลดลงมาหน่อยก็ได้นะครับอ่ะหลังจากนั้นค่ะทุกคนนอกจากนี้นะคะ ในตัว Shorts เนี่ยยังสามารถใส่ข้อความได้ค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะเราก็กดคำว่าข้อความไปได้เลยนะคะ แล้วอันนี้เราก็พิมพ์ข้อความไปได้เลยเนาะแต่ว่าอันนี้พลอยจะไม่ได้พิมพ์ข้อความอะไรนะคะ ทีนี้ค่ะทุกคนยังมีใส่เสียงคำบรรยายด้วยนะคะสำหรับใครอยากใส่เสียงคำบรรยายไปใน Shorts กดใส่เสียงคำบรรยายไปก็ได้เช่นเดียวกันเนาะอ่ะคือจะบอกว่าในตัวฟังก์ชันของเขาก็คือมีฟังก์ชันให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนทีนี้เราไปต่อในขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคนพอเราเช็คคลิปอะไรเสร็จแล้วนะคะรู้สึกว่าใส่เพลงโอเคและให้เรากดคำว่าถัดไปต่อได้เลยค่ะทุกคน พอเรากดถัดไปแล้วนะคะเพื่อนๆทีนี้ค่ะทุกคนเขาจะมีให้เราเพิ่มคำบรรยายด้วยค่ะทุกคนตรงนี้นะคะเราก็สามารถพิมพ์เพิ่มคำบรรยายไปได้ค่ะเดี๋ยวพลอยนะคะขออนุญาตไปพิมพ์เพิ่มคำบรรยายกันก่อนเนาะอ่ะทุกคนคะอันนี้นะคะพลอยก็ใส่คำบรรยายไปแล้วเนาะนอกจากนี้นะคะทุกคนยังไม่หมดอีกนะคะเขาสามารถทำได้เยอะแยะมากมายเลยแล้วยังสามารถเลือกหน้าปกของตัว Shorts ได้ค่ะทุกคนให้เรานะคะกดที่รูปปากกาตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็กดเลือกได้เลยนะคะทุกคนว่าเราอยากให้หน้าโปรไฟล์นะคะทุกคนเป็นรูปอันไหนนะอันนี้ก็คือเลือกจากคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ อ่ะอันนี้นะคะพอจะเลือกเป็นหน้านี้แล้วกันเนาะพอเราเลือกได้แล้วนะคะเรากดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะทุกคนหลังจากที่เราลงอะไรตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะให้เรากดเสร็จสิ้นค่ะหลังจากนั้นนะคะทุกคนให้เรากดคำว่าอัปโหลดวิดีโอสั้นได้เลยนะคะทีนี้นะคะคลิปวิดีโอของเราก็จะถูกอัปโหลดลงไปนะคะหรือว่าถ้าใครเนี่ยยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่อยากอัปโหลดอ่ะอยากลองทำคลิปไว้เก็บไว้ดูก่อนนะคะค่อยอัปโหลดที่หลังนะคะสามารถกดบันทึกฉบับล่างไว้ได้นะคะทุกคนนะ วิธีการลง Shorts ค่ะทุกคนง่ายมากๆเลยนะคะในตัว Shorts ก็มีเครื่องมือต่างๆให้เราเล่นนะคะทุกคนสามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะคะแล้วก็เข้าไปโพสต์วิดีโอกันได้นะที่สำคัญนะคะถ้าเราโพสต์วิดีโอตัว Shorts นะคะแล้วมีคนดูของเราเนี่ยถึง10ล้านครั้งนะคะทุกคนแล้วก็เรามีผู้ติดตาม 1,000 เนี่ยยังสามารถเปิดสร้างรายได้กับ YouTube เขาได้ด้วยนะคะทุกคนนะอ่ะโอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะก็มาฝากกันไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะส่วนใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย